เช้าวันอังคารที่ 12 มกราคม 2564 ตอนนี้ทีมหัวใจสู้พี่สงัดพี่สมชายเราก็มา ทำการลักน้ำตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็พี่สงัดก็สามารถสตาร์ทปั๊มน้ำด้วยเครื่องยนต์2ตัวได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมการไว้ สำหรับรอ ทีมชุดอาสา จิตอาสาครับ ของเขตแล้วก็สก.ไพฑูรย์จะมาร่วม ดูดเลนกับชุมชนดอนเมืองวิลล่า นี่เราเตรียมงานไว้ก่อนนะครับ เตรียมความพร้อม ให้น้ำสามารถลดระดับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทีมเขตเขาจะเอาปั๊มพญานาคเข้ามานะท่อใหญ่ครับ ก็สามารถสู้กับขยะได้ดีกว่าปั๊มดูดเลนของเรานะครับ วันนี้เรามาดู มหกรรมดูดเลนนะเพื่อจะได้เตรียม บ่อบำบัดน้ำของเราเป็นแก้มลิงนะของชุมชนตัวอย่าง ตอนนี้ดอนเมืองวิลล่าเรามีทั้งนวัตกรรมเผาขยะ ไร้ควันนะครับ ศูนย์ธนาคาร EM ครับ นวัตกรรมเกิดขึ้นหลายอย่างครับในดอนเมืองวิลล่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับวันนี้อย่าพลาดครับอย่ากระพริบตาครับ